นี่คือที่ตั้งชุมชนของคนไทยในต่างแดนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่นี่คือไทยทาวน์ชุมชนที่เต็มไปด้วยคนไทยณลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย ประเทศอเมริกา เมืองที่ใครหลายคนเคยเรียกมันว่าจังหวัดที่ 78 ของประเทศไทย ซึ่งคาดว่าปัจจุบันมีคนไทยอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า 200,000 คน ซึ่งที่นี่ได้มีคนไทยได้อพยพไปอยู่ตั้งแต่ช่วงปี 60 และ 70 หลังจากสงครามเวียดนามได้สิ้นสุดลง ซึ่งพิกัดที่คาดว่ามีคนไทยอยู่เยอะที่สุดก็คือช่วง East Hollywood ในย่านนี้แหละครับ ที่เต็มไปด้วยร้านอาหารไทย ร้านนวด ร้านค้า ไปจนถึงร้านตัดผมและธุรกิจอื่นๆ ชื่อร้านคุ้นๆไหมครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือร้านอาหารต่างๆ หรือตลาดจะมีชื่อภาษาไทยเขียนไว้อย่างชัดเจน ย่านนี้จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับประเพณีไทยเกิดขึ้น เช่นสงกรานต์และอื่นๆ หากใครเคยไปที่นั่นฝากแชร์พิกัดน่าสนใจเข้ามากันได้เลยครับ